งานไม้โฮมเมดสวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาดูรายละเอียดของโต๊ะเลื่อย dewalt ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย ว่ามันมีดียังไงทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นโต๊ะเลื่อยแนว Jobsite saw ที่คุ้มค่าแล้วก็ดีที่สุดที่มีขายในบ้านเราณเวลานี้ จุดเด่นอย่างแรกของ dwe เจ็ดสี่เก้าสอง ก็คือรั้วซอยระบบ rack and pinion rack and pinion ก็คือมันเป็นฟันเฟืองเนาะ อ่า หมุนหมุนทำให้รั้วเนี่ย ปรับได้ลื่นแล้วก็มีความ ขนาน คราวนี้ก็มาพูดถึงรั้วตัดขวางหรือว่า miter gauge บ้าง จริงๆ miter gauge ของ Jobsite saw เนี่ย มันก็ไม่ใช่จุดเด่นอยู่แล้วเนาะมันก็คล้ายๆกันแทบจะทุกรุ่น คือมันจะเล็กแล้วก็สั้นรวมถึงจะมีความ ไม่แน่นความคลอนอ่ะดูตรงนี้นะ เห็นไหมมันคลอนได้นิดๆนะครับ แต่ว่า ข้อดีอ่ามาดูข้อดีข้อดีคือตรงเนี้ยมันเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลย แข็งเป๊ก สวยงาม ทำมาสวยมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ร่อง T-track ตัวเนี้ย T-slot เนี่ยมันเป็นขนาด สิบเก้ามิลลิเมตรเป็นขนาดมาตรฐานทำให้เราสามารถซื้ออุปกรณ์เสริม Third Party อื่นๆมาใช้ร่วมกันได้เช่นถ้าเราอยากเปลี่ยน ตัว miter gauge ตัวนี้เป็นของ Third Party ยี่ห้ออื่นก็เอามาใส่ได้นะครับเพราะมันเป็นร่องมาตรฐานเนาะอ่านี่คือข้อดีของโต๊ะเลื่อยตัวนี้ละ คราวนี้เรามาดูเรื่องความราบเรียบของหน้าโต๊ะกันบ้าง อย่าลืมว่ามันเป็น job site นะครับมันก็จะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนพวกที่เป็นหน้าโต๊ะเหล็กหล่อพวก cabinet saw แต่ว่าเท่านี้ผมก็ถือว่ามันใช้งานได้แล้วได้ในระดับที่ดีเลย ย้ำว่ามันเป็น job site เนาะ ได้เลื่อยมาครั้งแรกอย่าลืม calibrate ตั้งค่าใบเลื่อยให้มันได้ฉากกับหน้าโต๊ะก่อนนะครับแล้วก็หลังจากใช้ไปสักระยะหนึ่งก็อาจจะมาเช็คดูว่ามันยัง เก้าสิบ องศาอยู่ไหมเพราะว่าบางทีเราปรับขึ้นปรับลงปรับเอียง ตัดองศาเวลากลับมาที่จุด stop เนี่ยมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อย อีกเรื่องก็คือความ ได้ฉากของรั้วซอยกับหน้าโต๊ะ ถ้าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยบางตัวมันอาจจะอาจจะไม่ได้ฉากนะครับเราก็เอามา calibrate เอา ซึ่ง ต่อให้มันเป็นโต๊ะราคาแพงเมื่อได้มาเราก็ต้อง calibrate อยู่ดีเนาะ อันนี้หลังจากที่ผมทำการ calibrate ไปแล้วอย่างที่บอกนะครับมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเป็น job site เนาะ และเท่านี้เราก็ใช้งานได้ละ ที่ เก้าสิบ องศาเนี่ยตัดได้สูงสุด แปดสิบสาม มิลลิเมตรโดยประมาณนะครับ ส่วนที่ สี่สิบห้า องศาเนี่ยจะได้จะตัดได้มากสุดราวๆ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ มิลลิเมตรโดยประมาณ เฟืองดอกจอกในชุดยกใบเลื่อยของ dwe เจ็ดสี่เก้าสอง เนี่ยเป็นโลหะทั้งชุดนะครับ ข้อดีก็คือมันมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็เราสามารถใช้สารหล่อลื่นได้หลากหลาย พวกที่เป็นพลาสติกเนี่ยนอกจากมันจะมีความแข็งแรงน้อยกว่าแล้ว บางทีมัน มันก็แพ้สารเคมีบางชนิดนะครับ ในการหล่อลื่นเราก็ต้องเลือกเยอะหน่อย พูดถึงเครื่องดูดฝุ่นตรงด้านหลังของโต๊ะเลื่อยมันก็จะมีช่องคายขี้เลื่อยเนาะ แล้วเขาก็จะให้อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยมาในกล่องเลย ปลายมันเนี่ยเป็นขนาดมาตรฐานของเครื่องดูดฝุ่นในบ้านเราเลย เราสามารถเอาเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปเนี่ยมาเสียบได้พอดีแน่น ไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับ แล้วกรณีของผมคือผมตัดแต่ละครั้งเนี่ยปริมาณไม่เยอะผมก็สามารถต่อตรงเข้าเครื่องดูดฝุ่นได้เลย ถ้าใครตัดเยอะก็อาจจะต้องต่อไซโคลนนิดนึง รวมถึงถ้ามีช่องต่อแยกตรงนี้ขึ้นมาเนาะเราก็จะใช้เนี่ย ดัสพอร์ตตัวที่เป็นฝาครอบใบเลื่อยเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ มันก็จะช่วยกันดูดเลื่อย ไม่ใช่ดูดเลื่อย ดูดขี้เลื่อยบนหน้าโต๊ะลงมาอีกทางหนึ่ง โต๊ะเลื่อยตัวนี้ใช้มอเตอร์ สองพัน วัตต์แบบมีแปลงถ่าน แล้วก็ไม่มี soft start เพราะฉะนั้นเวลาเปิดเครื่องเนี่ยมันก็อาจจะปึ้งแรงหน่อย รวมถึงเวลาเปิดเวลาปิดอาจจะมีประกายไฟที่ท้ายมอเตอร์ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องปกติ อีกหนึ่งความดีงามของรั้วซอยตัวนี้ก็คือมันมีส่วนเสริมส่วนต่อขยายที่ใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็ใช้สะดวกเวลาจะใช้เราก็แค่พับลง ใช้เสร็จก็พับขึ้น ถ้าเป็นโต๊ะเลื่อยรุ่นอื่นๆเนี่ยเวลาจะใช้เราต้องเอามาประกอบขันน็อตขันสกรูหรืออย่างน้อยก็ต้องมีการเข้าล็อกเนาะเวลาใช้เสร็จก็ต้องแกะออกไปหาที่เก็บ ตัวนี้สะดวกมาก ประโยชน์ของมันก็คืออย่างแรกเอาลงมาที่ล็อกล่างก่อน มันจะเป็นตัวรับไม้ในกรณีที่เราซอยไม้แผ่นใหญ่ๆ เพราะว่ามันจะราบเรียบเสมอไปกับหน้าโต๊ะ ถ้าไม่มีตัวนี้ ไม้มันก็อาจจะกระดกได้เนาะเนี่ยโดยเฉพาะตรงนี้ อีกประโยชน์หนึ่งก็คือกรณีที่เราซอยไม้หน้าแคบๆ ถ้าไม่มีรั้วเสริมเราใช้ rib fence เพียวๆ เวลาเราดันไม้เนี่ยช่องว่างระหว่างใบเลื่อยกับรั้วเนี่ยมันจะมีน้อย ถึงแม้ว่าเราจะใช้ push stick ก็เถอะ เวลาเราดันไปเนี่ยมันมันจะมีความเกิดเป็นมุมอับ ทำงานไม่สะดวกเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ ส่วนเสริมของรั้วเนี่ยกางลงมาใช้ที่ล็อกบน มันก็จะกลายเป็น รั้วบางๆตัวเนี้ย แล้วเวลาเราซอยไม้แคบๆ มันจะเพิ่ม พื้นที่ว่างระหว่างใบเลื่อยกับรั้วซอยตรงเนี้ย ทำให้เรา ดันไม้ได้สะดวก ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าตัวเนี้ยปรับปรุงแล้วมันมี soft start ไหม ไปดูกัน ยังไม่มี soft start นะครับ แต่ว่ามีระบบช่วยเบรกใบเลื่อย จะสังเกตว่าตอนหยุดเนี่ยใบเลื่อยมันจะหยุดหมุนเร็ว มันจะไม่ค่อยๆหยุด ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนเปิดเครื่องเนี่ยมันปึ้งขึ้นเลย แต่ว่าตอนหยุดเนี่ยมันจะมีเบรกทำให้ ใบเลื่อยเนี่ยหยุดหมุนเร็ว เป็นเรื่องของความปลอดภัย อย่างที่ดูไปในวิดีโอที่แล้ว การถอดเปลี่ยน riving knife ก็ทำได้จากก้านโยกตรงนี้เลยเนาะ อ่าแล้วเราก็ดึงออกได้เลย หลุดออกเลย ตอนใส่ก็ง้างก้านโยกไว้แล้วก็ใส่กลับเข้าไปตรงๆ อ่าปล่อยแค่นี้เสร็จ อีกอย่างก็คือความสูงของ riving knife เนี่ยมันจะ พอดีกันกับใบเลื่อย อีกหนึ่งความดีงามของโต๊ะเลื่อย dwe เจ็ดสี่เก้าสอง ก็คือ สวิตช์สวิตช์ตัวนี้เป็น อะไรที่ safety มากๆ ขั้นแรกก็คือมันจะมีฝาปิด กันไม่ให้เราเปิดโดยไม่ตั้งใจ หรือถ้าบ้านไหนมีเด็กอย่างบ้านผมเนี่ยก็จะเปิดเครื่องไม่ได้ ถ้าไม่เปิดฝาครอบตัวนี้ขึ้นก่อน อ่าก็จะเจอสวิตช์ on off แล้วข้างในก็เป็น magnetic switch ก็คือเครื่องตัวนี้สมมุติว่าเราใช้งานอยู่แล้วเกิดไฟดับ หรือมีใครไปถอดปลั๊ก พอไฟมาหรือเสียบปลั๊กกลับเนี่ยเครื่องมันจะไม่ ติดมันจะไม่ทำงานทันที เราจะต้องกดปิดแล้วเปิดใหม่มันถึงจะทำงาน นอกจากนี้ มันยังมีตัวนี้เป็นปุ่มปิดฉุกเฉินเนาะ ที่มันจะใหญ่ๆหน่อย เราสามารถใช้เข่ากระแทกปิดได้เลย หรือแม้แต่เวลาที่ ฝาพับเนี่ยมันปิดอยู่เราก็สามารถปิดเครื่องได้ อันนี้เป็นอะไรที่ safety แล้วก็ดีมากๆ อีกเรื่องที่มีคนถามเยอะก็คือมันใช้ Dado Blade ได้ไหม มาดูกัน ก่อนอื่นต้องเปิดฝาครอบใบเลื่อยออกก่อน ฝาครอบตัวเนี้ยมันจะมี น็อตอยู่ทั้งหมด ห้า ตัว โดยที่ สี่ ตัวเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยไม่เกี่ยวกับระบบล็อกนะครับ สี่ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ระดับให้ plate ตัวเนี้ยมันเสมอ ราบเรียบไปกับหน้าโต๊ะ อันนี้ดีมากเราสามารถปรับจากหน้าโต๊ะได้เลย มันก็จะง่ายเนาะ ส่วนที่เป็นตัวล็อก plate เนี่ยจะมีตัวนี้ตัวเดียว มันไม่ได้เป็นเกลียวนะครับ เราหมุนทวนเข็มแค่ครึ่งรอบ แล้วก็ดึงขึ้น เพราะว่ามันเป็นตัวเนี้ยเป็นสลักล็อกเฉยๆเนาะ มาดูตรงแกนจะเห็นว่าแกนมันยาว ยาวน่าจะใส่ dado blade ได้ เพียงแต่ว่ารูเพลาของตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นขนาด หนึ่ง นิ้ว แล้ว dado blade ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นขนาดรูเพลาที่ ห้าส่วนแปด นิ้ว ถ้าใครอยากใช้ก็อาจจะต้องถือประกับตัวเนี้ย ไปเป็นแบบให้โรงกลึงเขาสร้างขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วทำให้ใช้กับ ห้าส่วนแปด นิ้วอะเนาะก็จริงๆก็ไม่ยากหรอกราคาหลักร้อยนะครับ ถ้าใครอยากใช้ ขยับมาดูข้างในตัวเนี้ย มีเป็นแคนวาสเนาะ หุ้มไว้หมดเลยนะ ข้อดีก็คือ มันจะป้องกันไม่ให้ฝุ่นเนี่ย ฝุ่นไม้ขี้เลื่อยเนี่ยออกไป เขาเรียกอะไรออกไป นอกช่องดูด มันช่วยทำให้ระบบดูดฝุ่นเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น รวมถึง มันจะไม่ไป เลอะเทอะ อยู่ตาม แกนชุดยกใบต่างๆ ก็จะทำให้ชุดยกใบเราเนี่ยสะอาดแล้วก็ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ทำความสะอาดหล่อลื่นต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือดีมาก วันนี้เราจะปิดท้าย ด้วยการลองตัด แต่ว่าก่อนอื่นมาดูสเปคคร่าวๆของมันก่อน ตัวนี้ dewalt dwe เจ็ดสี่เก้าสอง เป็น Jobsite saw ขนาด สิบ นิ้ว บ้านเราเรียกว่าโต๊ะเลื่อยสำเร็จรูป สิบ นิ้วอะเนาะ สเปคคร่าวๆก็คือ ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความเร็วรอบแบบ no load speed อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที ก็เป็นความเร็วที่กำลังดีในการตัดไม้ด้วยใบเลื่อยขนาด สิบ นิ้ว รูเพลา ใบเลื่อยที่ รูเพลาของตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง นิ้วหรือว่า ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร ขนาดใบเลื่อยใหญ่สุดที่ใช้ได้ก็คือ สิบ นิ้วหรือ สองร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตร มีอะไรอีกอะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองตัดเลยดีกว่า ไม้แผ่นนี้ กว้าง ยี่สิบหก เซนติเมตร เดี๋ยวผมจะซอยออกให้เหลือ ยี่สิบห้า เซนติเมตร อ่าสเกลตัวนี้เป็นเมตริกนะครับ ก็คือเป็นหน่วยเซนติเมตร ที่เราคุ้นเคยกัน ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรละ เดี๋ยวมาลองเช็คดูว่า มัน ยี่สิบห้า จริงหรือเปล่า ใช้ไม้บรรทัดที่เชื่อถือได้ตัวนี้ชินว่า โอเคเนาะยี่สิบห้า ทั้งหัวและท้าย โอเค เดี๋ยวมาลองซอยกันผมต่อเครื่องดูดฝุ่นไว้ด้วยมันอาจจะมีเสียงเครื่องดูดฝุ่นบวกเข้าไปด้วยดังกว่าเดิมเนาะ อ่ะ ตัวนี้มันไม้หน้ากว้างนะครับก็เลย สามารถใช้มือ เปล่าๆดันได้แต่ว่าถ้าเกิดหน้าแคบกว่านี้ก็อาจจะต้องใช้ push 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 block เนาะ มาวัดดูว่ามันยี่สิบห้าเซนไหม ที่หัวอ่ายี่สิบห้าที่ท้าย ยี่สิบห้าใช้ได้นะครับเพราะว่าผมทำการ calibrate โต๊ะเลื่อยตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะลองตัดขวาง ดู ลอง ตัดออก บางๆ ประมาณนี้เนาะ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าตัวไมเตอร์เกจที่มากับโต๊ะเนี่ยมันจะสั้นแล้วก็จะ งอกแงกงอกแงกนิดนึง เราก็ใช้วิธีตอนตั้งแล้วก็ดันให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งตอนนี้ผมตอนตั้งเนี่ยผมดันให้ชิดด้านนี้เพราะฉะนั้นตอนตัดผมก็จะดันให้ไปชิดด้านนี้ แล้วเนี่ย มันสั้นมันไม่พอเนาะ วิธีแก้ก็คือกลับด้าน เอาท้ายเข้า นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอากลับเข้าอย่างเงี้ยตอนตั้งเราก็ต้องตั้งแบบกลับด้านด้วยนะซึ่งผม ตั้งไว้แล้วนะครับผมตั้งไว้แล้วอ่า โอเค ประมาณนี้เนาะจะหั่นออกนิดนึง